มื้อนี้มาหาพระอาจารย์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พระอาจารย์บุญเพ็งเพิ่นเนาะ
รูปธรรมมองเห็นด้วยตาของเราที่นั่งอยู่นี่
เพิ่นมาเข้าปริวาสอยู่วัด
แต่นามธรรมมองไม่ออก
ป่าแก้วบุญพันธ์แก้วบุญทันเนาะ
นามธรรมไม่ใช่สิ่งที่จะมองดูด้วยตาเนื้อได้
วัดป่าแก้วบุญทัน
ต้องมองดูด้วยตาใน
เข้าปริวาสอยู่สิบมื้อสิบเอ็ดมื้อนี่แหละเนาะ
คือตาใจ มองดูในใจจึงจะเห็นนามธรรม
มื้อนี้มื้อสุดท้ายพอดีเป็นมื้อเลิกลา ก็เลยมาหาเพิ่นพี่น้อง
คนจะบรรลุธรรมะ จะได้เห็นธรรมะ ต้องรู้จักว่าธรรมะอยู่ตรงไหนเสียก่อน
มาหาเพิ่นเนาะ ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลนำเพิ่นเนาะ
ถ้าธรรมะอยู่ที่กายก็ต้องมาดูที่กายของเรา
ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลพี่น้อง
ดูตั้งแต่เนื้อลงไป
ที่ได้มาเห็นวัด
เอาอะไรตรวจดู
ป่า
เอานามธรรมคือตัววิญญาณธาตุ
แก้วบุญทัน
ดูกายนี้
ได้มีโอกาสมาตอนเพิ่นเลิกเนาะพี่น้อง
ไปดูที่อื่นไม่ได้ เพราะความสุขความทุกข์เกิดจากที่นี่
มาหาเพิ่น
หรือใครเห็นความสุขเกิดจากต้นไม้มีไหม เกิดจากแม่น้ำมีไหม
พระอาจารย์เพิ่นก็มาแล้วพร้อมแล้วเนาะ โดยพระอาจารย์บุญเพ็งเพิ่น
ความสุขความทุกข์เป็นความรู้สึกทางกายทางใจของเรา
เจ้ากอบ มาหับเน้นหน่อยพี่น้อง เจ้ากอบ
อย่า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 ถ่ายอย่าถ่าย
พร้อมแล้วบ่ทั้งหลังพร้อมแล้วบ่
พอแล้ว
มีแต่จัวหน่อยพี่น้อง เจียหน่อย จัวหน่อย ใช่แล้วจัวให้
นี่สิกึ
จัวให้เสียแล้วบ่จัก
นี่เสียแล้วนี่พญาศรีสวรรค์
นี่จัวให้
ช่วยตก พญาศรีสวรรค์ตาเดียว
อันนี้จัวกอบ
ไปจอดตากแดดให้ลูกคอยเท่
โดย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 
เอาเข้าห่มพี่
ต่อสู้ความโกรธ
โดย สิพาเลาะไปเบิ่งกอกเลยเด้
ไปไปไปมันหอด
ไปเนาะ ไปเลยเด้อนิมนต์เขาหน่อย ไปกันเลยเนาะ โดยบ่เมื่อพ่อหมอกันหน่อย
ถ้าพอกแง้มก็เลยสิมาเอา
โดยโดยยาไหนเพิ่น
จะนอนละมาละมาบ่พอเลยสิหาย
ดูความกลัว
โดยโดยโดย
วันหนึ่ง
เอากันหน่อยสิเมื่อก่อนซั่น
มีวัน
โดยโดย
คนหนึ่ง บอกให้ตามน้ำให้มัน
ยาไหนเพิ่นเนาะเพิ่นถามเมื่อผมพอกแง้ม
ชวนปากทางไปด้วย
เอาไปกันเลยพี่น้อง
ไปให้มันตาย
มาฮอดแล้วพี่น้องวัดละหาโคกวัดละหาโคกพี่น้อง พาสมณเณรหน่อยมาแวกราบพระธาตุเพิ่นเนาะ มากับพระอาจารย์บุญเพ็ง สามเณรกำลังคุมผ้าสิเข้าไปกราบพระธาตุ พระอาจารย์เพิ่นสิพากราบ เราก็สิกราบนำเพิ่น
เพียงแล้ว เข้าไปในมือตั้งจิตน้อมน้อมเพียงครับ
ครับ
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 ครับ แต่ขาดจะหน่อยเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิสาจารณสัมปัน
หลังจากไหว้พระแล้วเนาะ พากัน
อยู่อันนั้นนะเนี่ย
เลาะเบิ่ง
อยู่วัดยังก่อเขาเอ่ยคือคือเขาจริงเออข้างนั้นนะวัดยังว่า เอออยู่วัดว่า วัดในเมือง
ผู้นี้บอกกันหน่อยเป็นผู้ช่างกันหน่อยเนี่ยทาน เนี่ยทานรักคำนนนี่บอกกันหน่อย ผู้เพิ่นพาสร้างพระธาตุเนาะ ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกัน เข้าไปเบิ่งพระธาตุเนาะ อันนี้แม่นธาตุละหาโคกเนาะพี่น้อง เจดีย์ สูง เข้าไปเบิ่งทางในพี่น้อง อากาศแดดๆเนาะพี่น้อง ตอนบ่ายๆ โอ้ฮ้อนตีนฮ้อนตีนพระอาจารย์เพิ่นฮ้อนตีนบ่ได้ใส่เกิบ <laughs> เดี๋ยวหน่อยก็ฮ้อนตีนฮ้อนตีนขนาดแดดๆเนาะ โอ้ฮ้อนๆพี่น้อง <laughs> โอ้ยรอบๆ โอ้ฮ้อนตีนเนาะพี่น้อง
โอ้ย
ฮ้อนบ่เจ้าให้ เจ้าห้อย บ่ฮ้อนเนาะพี่น้อง เลาะจนหอบ <laughs> ฮ้อนตีนบ่เจ้าครับ
บ่ฮอดบ่ฮอดปานใด
บ่ฮ้อนปานใด
โอ้นี่นี่
เจ้ากอบเลาะเบิ่งสาดตีนเป่าเบิ่งเลยเนาะพี่น้อง แดด
เออ จะหายดิ ขอเลือดจะชิป ขอยอด
หลังจากเลาะชมเบิ่งหอบแล้วเนาะพี่น้องมาเบิ่ง ประวัติความเป็นมาของพระธาตุ เพิ่นเขียนไว้อยู่นี่เนาะ อ่านสู่พี่น้องฟัง พระธาตุลูกนี้ชื่อว่า ธาตุอุโมงค์ เจ้าของโครงการออกแบบก่อสร้าง มีหนึ่งญาทานลักษณ์ คำนน สาสนมุนี เจ้าคณะ เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต ผู้ที่สองญาทานลักษณ์คำสุวรรณ ญาทานลักษณ์คำสุวรรณเขต อาจสุภัทโทเจ้าคณะแขวงสะหวันนะเขต สามญาทานเคนลือซ่า เจ้าคณะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ สี่ญาทานสอน เจ้าคณะ ตะแหลว เจ้าคณะ ตะแสงตะแหลวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะต่อคือสิแม่นตะแสงเนาะ สมัยก่อน ห้า ญาทาน บุญโฮมจันทสาโร ห้องเจ้าคณะเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต พร้อมด้วย คณะพระสงฆ์สามเณร พ่อแม่ประชาชน ชาวบ้าน ละหาโคกและชาวเมืองสองคอน เป็นกำลังแห่งต้นต่อ ถ้าลูกนี่เริ่มสร้าง ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะพี่น้อง หรือว่า ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเนาะ สร้างสำเร็จพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามหรือว่าคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็สิใช้เวลาอยู่สิบปีเนาะพี่น้องสร้าง ลงสูงของธาตุมีสิบห้าว่ารวมทั้งยอดโซฟาเลยเนาะ แล้วก็มาเบิ่งตีนพระธาตุเนาะวัดหอบตีนพระธาตุในสามสิบหกหลา โดยวัดหอบตีนมันตีนเพิ่นเนาะ อันนี้แม่น ประวัติความเป็นมาของ พระธาตุ มหาโคกเนาะ ถือว่าวันเฉลิมฉลองแม่นเดือนยี่เพ็งทุกๆปีเนาะแม่นเพิ่นสิได้จัดงานบุญเนาะพี่น้องอันนี้แม่นประวัติความเป็นมาของพระธาตุเนาะข้อมูลละเอียดอยู่ในนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิเลาะไปเบิ่งก็สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งบริเวณหอวัดมาเบิ่งมุมนี่พาพี่น้องมาเบิ่งบ่อนห้อยตีนของเพิ่นผู้สร้างเนาะอันนี้ห้อยตีนเพิ่นเพิ่นเหยียบไว้เนาะปั้นไว้ตีนของญาทานผู้เพิ่นสร้างญาทานลักคำนนอยู่ในนี้คือสิแม่นเป็นอัฐิเพิ่นเนาะนี่อยู่นี่เนี่ยผู้เพิ่นสร้างญาทานลักคำนนนี่พี่น้องก็เป็นบ่อนเพิ่งเนาะทางด้านจิตใจของชาวเมืองสงขลาเฮาเนาะอยู่นี่เนาะวัดอุโมงค์ละหาโคกธาตุอุโมงค์ละหาโคกเนาะอยู่ที่วัดละหาโคก
เนี่ยถาดอันนี้เอาเอาเนี่ยใส่กระดูกไว้อันนี้ทานคำนวณบุญทานละคำนวณ
จัวหน่อยกับพระสงฆ์เพิ่นเลาะญาสิถ่ายรูปเอาวางได้ขนาดสิถ่ายรูปให้เพิ่นพาเพิ่นถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องหลังจากมาแต่เข้าปริวาสเนาะอยู่ทางวัดป่าวัดวัดป่าหยังเขาขน้อยบ่อนเฮาไปเข้าปริวาสวัดป่าแก้วบุญทันเนาะทางแก่งกอกเมืองจำพรมาก็มาแวะกราบเพิ่นก็สิเลาะๆเบิ่งตามบริเวณวัดเนาะพี่น้องโอ้หญ้าก็เขียวงามเนาะบริเวณหอบวัดก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ออกต้นญาติโยมเพิ่นเนาะเพิ่นนั่งทำข่าวข่าวทางครูบาอาจารย์เพิ่นเราเราออกมาเบิ่งทั้งนอกหัวเนาะพี่น้อง <coughs> ทั้งนอกวัดก็สิเห็นต้นแค้นพี่น้องโอ้ต้นแค้นใหญ่เลยเนาะพี่น้องต้นไม้แค้นไม้แค้นทองใหญ่เนาะพี่น้องถือว่าเพิ่นอนุรักษ์รักษาไว้เนาะเพิ่นบวชไว้เอาผ้าตุ้มไว้ไม้แค้นต้นนี้ โอ้ใหญ่นะพี่น้องเนาะ สิประมาณ หนึ่งคน อุ้มสองคนอุ้มเบิ่งเลาะเบิ่งก่อนเนาะ ประมาณสี่คนห้าคน กอดก็คือสิบ่ถึงกันหมดแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ สี่คนกอดบ่หุ่มเนาะพี่น้อง ใหญ่อีหลีไม้ต้นนี้ นี่เนาะพี่น้องต้นแค้น รอบๆบริเวณนี้ก็สิมีต้นยางพี่น้อง ต้นยางก็หลาย ก็บ่มีต้นใหญ่ปานใดต้นยางเนาะ เป็นป่ายางพี่น้อง เพิ่นอนุรักษ์รักษาไว้ โอ้พี่พี่น้องต้นยางใหญ่พี่ ต้นยางนี่ก็ใหญ่เนาะใหญ่ เท่าเทียบกับต้นแค้นไปแล้วเนาะพี่น้อง ต้นยางต้นนี้ คันรุดไม้แค้นก็สิรุดหน่อยนึงเนาะ บางช่วงก็สิตันดีสูงพอพี่น้อง ไม้แค้น ไม้ไม้ยางเนาะ ไม้ยาง มีต้นที่ใหญ่กว่าหมู่ก็แม่นไม้ยางกับไม้แค้นเนาะพี่น้องอยู่นี่ รอบๆออกมาก็เป็นทุ่งนาเนาะพี่น้อง โอ้ไม้แค้นต้นนี้มูลค่า หลายเนาะพี่น้อง เพิ่นอนุรักษ์รักษาไว้บวชไว้เลยเนาะ แต่ต้องบ่ได้ ไปก็สิพาพี่พาน้องเลาะไปเบิ่งอีกเนาะ เข้าในวัด ไปหลังจากพาพี่พาน้องเลาะหอบเป็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็สิได้กลับบ้านอำลาพาจากเพิ่นก่อนเนาะ มาก็เด้อแม่เฒ่าเด้อเจ้าเจ้าอยู่ดีมีแห้งอันนี้ก็ได้เนาะ แม่ออกเพิ่นทั้ง วัด โดยโดยโดยสิมาเลาะ เล่นอยู่ดอกปีสิมาเนี่ยคันบุญ มีพลามาเนาะ โดยโดยโดย แม่ออกคำเพิ่นทั้ง บ้านละหาโคกเนาะ กลับก่อนบัดนี้เจ้าเจ้าขอบมกขอบใจ ไปนิมนต์ขึ้นรถเขาหน่อย ได้กลับบ้านบัดนี้เนาะ หลังจากกราบ ไหว้ พระธาตุเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะกลับบ้าน นิมนต์เขาหน่อยขึ้นรถ เอาคลิปนี้ก็สิเบิดส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าถึกอกถึกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้อง เนาะก็สิเบิดส่ำนี้เนาะขอขอบใจบ๊ายบายพี่น้อง